อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลาตะซอละมูพวกท่านทั้งหลายอย่าซอเลมกันละกัน ทุกคนจะมีสิทธิ์ฮักกุลอาดัมอยู่ ฮักกุลอาดัมคือสิทธิ์ของพวกเราชื่อเสียง เกียรติยศ สถานะความเป็นมุสลิมของเรานั่นคือเกียรติของเราคือฮักของเราคือสิทธิ์ของเราถ้ามีคนมาละเมิดสิทธิ์นั่นเขาเรียกว่าซอเลม มีคนมาบอกว่าเราเป็นยิวเราเป็นกาเฟรเราเป็นคนอย่างนู้นเราเป็นคนอย่างนี้ทั้งที่เราไม่ได้เป็นเรียกว่าซอเลมสิ่งนี้เองที่จะทำให้การละหมาดของเราก็ไม่ช่วยอะไร การถือศีลอดของเราก็จะไม่ช่วยอะไร การทำความดีอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ช่วยให้เราไปอยู่ในสถานะของวะลีของอัลลอฮ์ได้หากว่าชีวิตเราซอเลมพี่น้องของเราเอง นินทาคนนู้นนินทาคนนี้ผู้ข่มคนนั้นผู้ข่มคนนี้ นี่เขาเรียกว่าซอเลมพี่น้อง